บริษัทกิมซุนในเมือง ออยล์ จำกัดจังหวัดยโสธร จัดงานทำบุญเลี้ยงพระพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงาน ประธานบริษัทพร้อมกับครอบครัวและแขกผู้มีเกียรติร่วมใส่บาตรเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวและบริวารชนที่มาร่วมในงาน
เนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ถึงเวลาเลิกดี พร้อมตั้งศาลพระพรหมถวายเครื่องสักการะบูชาพระพรหมเสริมดวงอันเป็นสิริมงคลกับบริษัทกิมซุนในเมืองจังหวัดยโสธร ได้อัญเชิญพระพรหมประดิษฐานอันสมควรแก่พระปฏิมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาไว้ณสถานที่สักการะบูชาแห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวและบริวาร หลังจากนั้นประธานบริษัทได้กล่าวว่า
สวัสดีครับ ผมวิชิตเชื้อวณิชนะครับ แล้ว
วราพรเชื้อวณิชค่ะ
ครับพวกเราเป็นเจ้าของกิจการกิมจุนไอซ์นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สิบสี่ สาขานะครับวันนี้เป็นวันดีเป็นวันขึ้นตั้งศาลพระพรหมแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระในช่วงสงกรานต์พอดีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนน้ำแข็งกิมจุนไอซ์แล้วก็บริการน้ำมันพีทีปั๊มในเมืองเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชมอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยจมงามตรงห่มสบาย
พอนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย